เอาล่ะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ อยู่กับผมนะ นายกายครั้งหนึ่งนะ นะ ไอ้สัส ฮัลโหล อู้ โอ้โห โอ้โห ดับเบิลเลย สองคนเลย วันนี้เรากลับมาเลยเกม เกมเชี่ยอะไร อ๋อ นะครับ A B หรือแบบแนว Undertale นั่นแหละ เฮ้ย ทำไมกูโดนลุมสองไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ เอาเข้าไป ปุ้ง โอ้ย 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 นี่ก็ต่อคอมโบจังเลย อย่าไปรู้ เปิดขึ้นมาก็เจอตัวตึงซะ ไอตัวพวกเนี้ย ผมเห็นมันเล่น มันมีคนเล่นเยอะมากเลย แต่ผมก็ไม่เข้าใจ ทำไมมัน กูต้องการให้ไอ้แม่งมีคนเนื้อไป โอ้ย อย่าไม่รู้ โอ้ย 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 Stop it! มึงก็ต่อคอมโบจังเลย โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ย เฮ้ย แม่งต่อคอมโบผมเกลียดมันมากเลยอะ เนี่ย แม่งต่อคอมโบจนผมเครียดนะไอ้เหี้ย แม่งแบบ เนี่ย ดูมันนวล กูต้องการให้เกมมันแบนเหี้ยอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ ปุ๊บ เย้ โอ้ย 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 อืม ฮะฮะ เดี๋ยวนะ นี่มันติแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้กูรู้อย่างเนี่ย โอ้ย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 นะ อืม ตัวเป็ด bro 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 มึงจะไม่ให้กูเล่นใช่ไหมเนี่ย หยุด จ้า ฮ่า ว้า กูตาย อืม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  อืม เชี่ยนี่ คือมันเข้ามาแล้วฟันรัวๆผมเกลียดมันมากเลย มันไม่ตั้งตัวเลยอะ คือถ้าคนเป็นผู้พัฒนานะแล้วดูคลิปนี้นะกูโขว่าแหละไอ้เหี้ยเอาตัวเหี้ยนี่ออกไปดิสัส อืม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  อ่ะโอ้ย เออ คือมันต่อข้อมูลได้เหี้ยมาก มันเป็นการต่อสู้ที่แบบ แบบ กูโคตรประทับใจในการ ความคิดสร้างสรรค์นะท่านผู้พัฒนาแต่ว่า เชี่ยนี่กูกดบล็อกแล้วนะเมื่อกี้กูกดบล็อกแล้ว นี่เนี่ยมันก็ไม่ฟันมันไม่ยอมให้ทำอะไรเลย เชี่ยนี่ โลก เอาสัตว์ คือมันไม่ยอมต่อคอมโบเลยมันต่อคอมโบคือเดียวไม่น่ารำคาญมากอะตัวเนี้ย โอ้ย ฮะ หอกพุ่งเข้าหน้า มึงเสือกเดินมา โอ้โหโอ้โหดูมันฟันดูมันฟันดู ดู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 เกม Stop it bro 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 ไม่หนุกไม่หนุกอันนี้ไม่หนุก เนี่ยนี่ โตมู อืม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  อืม อืมอืม อืม ดูดูดู กูเกลียดคอมโบมันมากคือมันไม่ยอมไม่ทำอะไรเลยเว้ยจริงๆอ่ะ ปงเฮ้ย ชินี่ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย คือมันไม่ยอมขยับเลยเว้ยจริงๆคือมันไม่ขยับมันไม่ให้ขยับ มันไม่ให้ขยับจริงๆไงกูขอนะ มันว่าอะไรเนี่ย แม่งคือแบบเหมือนไม่มันเกมมันไม่สนุกเลยเว้ยอันเนี้ย ใครบ้างวะที่มันต้องเล่นแบบเนี้ยเอาจริงๆ มันคือเกม battle ที่ให้ปล่อยคนอื่นเขาเล่น ไม่ใช่ combo ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่แบบพวก combo อย่างเงี้ย เนี่ย มันก็อย่างเงี้ย กูไม่ค่อยเข้าใจเลยกูจะไม่เล่นเกมให้คนดูเขาดูแล้ว คือ มึงจะยังไงกับกูนี่ คือมึงเพิ่มตัวนี้เข้ามาเว้ย กูจะไม่เคยเห็นใครเล่นตัวอื่นนอกจากไอ้เหี้ยเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ เนี่ยเลย เนี่ยตัวเนี้ย กูไม่เคยเห็นใครเล่นเลยเว้ย กูไม่เชื่อสายตาว่าแอสกอร์แพ้ได้เว้ย มันไม่มีทาง มันไม่มีทางเว้ย ไม่มีทาง ไม่มีทาง กูต้องเจอกับไอ้เหี้ยนั่นจริงๆเออ ตัวเหี้ยเหี้ยนั่นน่ะ คือแบบ ใส่มาหาพ่อ เอาให้พ่อมึงเล่นเถอะไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยให้พ่อมึงเล่นเถอะไอ้เหี้ย ใครที่แม่งเล่นเนี่ยกูนับไปเลยว่าไม่เป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีเว้ย มันไม่ยอมให้คนอื่นเล่น และมันจะเล่นอยู่คนเดียวนั่นแหละ คือ โปรเจกต์เกมมันเว้ยโอ้โห โอ้โห ดูดูนี่แหละ นี่แหละ โปรเจกต์เกมมันเว้ย <laughs> เนี่ยมันจะไม่ยอมให้เราทำอะไรเลยเว้ย มันจะเหมือนต่อคนโวคนเดียวอะประมาณเนี้ย This guy is fucking god man Wow interesting to know that right ครับ Bro ผมไม่ค่อยเข้าใจนะท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ว่า ทำไมผู้สร้างเกมเนี่ย มันต้องเอาไอ้ตัวที่เนี่ยเข้ามา และคือ หวังว่าทุกคนก็จะเป็นความคิดเหมือนผม ถ้าคุณได้เข้ามาเล่นในเกม Roblox แบบนี้นะ มันน่ารำคาญมากเลย นี่ ก็อย่างเงี้ยตลอดแหละครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์แม่แป๊บนึงนะครับ ปัง ดูนั่นฮะ แม่งสมบูรณ์แบบมากเลยฮะผมไม่ค่อยคาดหวังกับตัวละครต่างๆนะแต่ว่า ตัวที่เนี่ยคือผมเกลียดมันเป็นพิเศษเลย อ้าวเฮียนี่กูตีหนึ่ง นี่มันก็แหลกจังเลยกูเกลียดแบบนี้จริงๆดูมันก็ไม่ปล่อย combo ต้นนั้นไอ้ skill เนี้ยไอ้ skill เนี้ย กูเหมือนไม่ได้ปล่อยเชี่ยอะไรกูไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลยไม่แบบผมไม่ค่อยชอบนะ ป้อง โอ้ ฮันซับ ยะชา โอ้ ว้า เฮ้ยยะ นี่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 ไงได้ต่อคอมโบอะไรเงี้ย อาจจะ ที่ผ่านแล้วกูลืมไปท่านี้ไม่มีระยะใกล้นี่หว่าโอ้โอ้โดนต่อคอมโบรัวๆโอ้ไม่โอ้ไม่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 ดุละเยี่ยมแบบนี้ คือตอนที่ผมเล่นแซนเนี่ยผมก็เจอนะแบบเนี้ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะท่านผู้ชมนะฮะว่าเรา คือนี่เนี่ยนะพอกดกันแล้วอ่ะปกติอ่ะเวลาที่เรา ลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่โดนแบบนี้นะแต่ตัวนี้ไม่ใช่มันโดน ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจคอนเซปต์เกมแล้วตอนเนี้ย คอนเซปต์เกมมันคืออะไรแย่มากเลยตอนเนี้ย ดูมันต่อคอมโบแบบรัวๆเลย โอ้พระเจ้า โอ้โหดูมัน โห โหเหมือนมึงไม่ให้กูเล่นนะ มึงกูเข้ามาเล่นเกมนี้นะเพื่อรองรับตีนไงเหี้ย แล้วกูจะเข้ามาทำไมสัตว์ เออ โง่ นะ เชียร์แล้วมันเปิดนาทีแล้วไง จุ๊บหลบ เฮ้ย ปัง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  โอ้ชิตโอ้ดุด โอ้ไม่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 ไม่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 นกไม่นกไม่ ไม่แกสเตอร์บัตเตอร์ ทำไมวะ ใช้แต่ skill ใช้แต่ skill โอ้ระ โอ้ระโอ้ระ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยแม่ง กูพอสู้มันได้นะ แต่มันก็ขี้หมาเกินอ่ะไอ้พวกนี้เนี่ย ดู skill มันดู skill มันดู skill มัน มันเหมือนไม่ใครเล่นเลยอ่ะมันไม่ใครเล่นอีก บงจึบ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 โป๊ะ ตึกตึกจึกจึกจึกโป๊ะ ไม่เนี่ย โอ้โอ้โอ้ดุด โหดโหดโหด โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้แทบไม่ได้เลย เอาจริงนะคือให้สู้ถ้ามันพวกตัวเก่งๆที่มันเป็นตัวอื่นนะผมพอสู้ได้ถ้าเป็นพวกตัวเก่าๆแต่ตัวเนี้ย ผมรู้จัก skill มันก็จริงนะ แต่เหมือนกูไม่ทำอะไรได้เลยเว้ยเหมือนแบบ ลองรับตีนเขาอะตอนเนี้ย ปัง โอ้โอ้ no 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 แค่โดน skill เดียวแล้วโดนต่อ combo ก็เดียวผมก็ตายเลือดตั้ง200กว่าเลยนะเว้ยกูเลือดตั้ง240กว่า ครับ งั้นก็เอาเป็นว่าสายตัว แล้วก็จบคลิปแบบ